สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับลีโออธิปโสดาเปิดตัวซิงเกิลแรกกับเพลงขอลาปลื้มได้เป็นศิลปินเต็มตัวไม่ใช่แค่ฝันครับกรี๊ดกันเป็นแถวเลยนะครับสำหรับลีโออธิปโสดาแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัยที่ล่าสุดได้ประกาศสละแชมป์ไว้ที่สองร้อยสมัยตามรอยไอดอลรุ่นพี่อย่างไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากสานฝันให้ตัวเองและก็ครอบครัวได้สำเร็จใช้หนี้ให้กับครอบครัวเรียบร้อยนะครับรวมถึงได้ช่วยเหลือผู้แข่งขันในรายการมากมายบางคนหมดหนี้เพราะหนุ่มน้อยคนนี้ที่ใจดีแบ่งเงินช่วยเหลือผู้ร่วมแข่งขันมาโดยตลอดครับเส้นทางกว่าจะประสบความสำเร็จลีโอผ่านอุปสรรคต่างๆจนวันนี้พร้อมก้าวเป็นศิลปินคนใหม่ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเปิดตัวซิงเกิลแรกครับกับเพลงขอลาเป็นเรื่องราวของผู้ชายที่ทุ่มเทกับความรักยอมให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขอช้างขอม้าขออะไรก็ให้หมดแต่เธอดันมาขอลาซึ่งเป็นการเล่นคำได้อย่างสละสลวยแถมลึกซึ้งกินใจครับแล้วก็ติดหูแฟนๆอย่างแน่นอนซึ่งการเป็นศิลปินนักร้องของลีโอในครั้งนี้นั้นนะครับเจ้าตัวก็เปิดเผยด้วยความดีใจว่าดีใจมากครับเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับเป็นอะไรที่เราฝันไว้ว่าอยากมีเพลงมี เอ็ม วี เป็นของตัวเองเป็นความฝันตั้งแต่เด็กที่ฝันไว้ร่วมกับครอบครัววันนี้ได้มายืนในจุดที่ตัวเองฝันไว้แล้วดีใจมากครับซึ่งเพลงขอลาได้อาจารย์ป้อมพระจันทร์เรียบเรียงคำร้องทำนองและได้พี่เต็มถังโปรดิวเซอร์ของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดทำดนตรีให้ซึ่งเพราะมากตอนแรกเขาบอกว่าเป็นแนวดนตรีป๊อปที่มีความเป็นลูกทุ่งนิดๆพอมาร้องชอบมากครับรู้สึกเป็นอีกอารมณ์และเข้ากับเราได้ด้วยก็ใช้เวลาซ้อมนานเหมือนกันครับเป็นเพลงแนวที่ไม่เคยร้องก็พยายามดีไซน์ว่าต้องร้องยังไงให้ดูดีจะร้องเป็นลูกทุ่งจ๋าเลยดีไหมได้ลุงหม่ำบอสยุ้งข้าวเรคคอร์ดคอยช่วยแนะนำฝากติดตามน้องลีโอเพลงขอลาทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะครับหวังว่าแฟนๆที่ได้รับชมรับฟังเพลงขอลาน่าจะชอบนะครับฝากเชียร์และสนับสนุนผมด้วยนะครับโดยซิงเกิลเพลงขอลานั้นนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทั่วทั้งประเทศทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ